ใครใช้มือถือสมาร์ทโฟนกดปุ่มติดตามพี่เฟิร์นได้ปุ่มนี้และรับชมคลิปใหม่ๆแจ้งเตือนโดยพี่เฟิร์นปุ่มกระดิ่งตรงนี้เลยครับ
พี่เฟิร์นครับ
ครับ
สวัสดีครับผมวันนี้นะฮะ
สวัสดีครับวันนี้เรามาบุกบ้าน
โอ้
วันนี้เรามาบุก
เฮ้ยใครฮะอ้าวพี่ลูกหมี
โรงลิเก
ไม่เรามาบุกเพราะ
สวัสดีครับลูกหมี
สวัสดีค่ะ
เรามีอีเวนต์สำคัญหรือเปล่าพี่อิง
วันนี้จริงๆเราอยู่แถวๆบ้านใหม่ที่เนทมาอยู่
ของ ใช่
แล้วเราก็มีของพิเศษมามอบให้พี่เฟิร์นครับ
ค่ะ
สุขสันต์วันเกิดครับพี่เฟิร์น Happy birthday to you Happy birthday อ้าวเนทครับสวัสดีครับ
Happy birthday to you.
You Happy birthday Happy birthday
Happy
Happy birthday to you
To people
เรามีของขวัญพิเศษมากเลย
โอ้โห
สีเดียวกับเสื้อเลยขอบคุณ
เอ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ของ
โอ้ย
ครับ
ขวัญ
พรวันเกิด
คืออะไรฮะ
บอกไม่
ของขวัญ
เขย่าเขย่าหน่อยฮะ
ได้บอกไม่ได้
จริงเหรอของขวัญชิ้นแรกจากฝรั่งเลยอะ
อ่ะ
ครั้งแรก
นี่ฮะจากสองคนนี้เลยครับผมโอ้โห
เอา หน้า เก็บขี้แมวใส่กล่องให้พี่เฟิร์น
อ้าวเหรอ
เอ้าถ้างั้นเดี๋ยวเราไปแกะดูดีกว่าพี่เฟิร์นขอบคุณครับพี่เนทครับผมขอบคุณครับพี่ลูกหมีคร
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ับ
มากเลย
ะ
สุขสันต์วันเกิด
ขอบคุณครับขอบคุณ
ปีนี้เท่าไหร่คะ
เท่าไหร่แล้ววะพี่
33ฮะ อุตส่าห์ช่วยแล้ว
21 กี่ครั้ง
33แล้วเหรอ
33นะฮะพี่เฟิร์น
แก่จังเลยพี่
เร็วมาก
แก่จังเลย
เป็นแม่เนทได้แล้วเนี่ย
โอเคอ่ะเดี๋ยวเราตัดกลับไปแกะที่บ้านครับบ๊ายบาย
อะไรก็ไม่รู้ไปลุ้นกันไปลุ้นกัน วันนี้เรามาแกะของขวัญจาก My Mate Nate กันดีกว่าพี่อิงว่าอะไรอ่ะ
เดายากนะน้ำหนักเบาไหม
เบา
เบาด้วย
แป๊บหนึ่งนะเนทเขาจะแกล้งอะไรเราป่ะเนี่ย
ไม่น่านะไม่น่านะ
เนทคือไม่แกล้งใช่ไหมเนทไม่ได้แกล้งพี่ใช่ไหม
ของขวัญพี่เฟิร์น ของขวัญพี่เฟิร์นน่าจะไม่แกล้งกัน
เรามาดูสิ เบาเนทจะให้อะไรอ่ะ อิงว่าคนอย่างเนทฝรั่งผู้ชาย จะให้อะไรฝรั่งแบบเนทผู้ชายเนี่ยจะให้อะไร
พี่ยิงว่าก็มีอยู่ไม่กี่อย่างหรอก
ตุ๊กตาเหรอ คือ
หุ่นยนต์
หุ่นยนต์
ขนม
ขนม มันจะเสียหรือยังเนท
นึกไม่ออกอ่ะ
แล้วเนทเอากางเกงในใช้
โอ้ห่อซะดี
เอากางเกงในใช้แล้วมาให้ป่ะเนี่ย
ก็จะหื่นเกิน
เกมเหรอ หรือมันไปเอากล่องเขามาวะ
อะไรอ่ะ
ขอแกะเลยนะเนทพี่ขอแกะนะพี่อยากดูละ
อะไร แกะเลยแกะเลย
แกะเลยพี่เฟิร์น
เพราะแกะยาก
แกะยากเนทมันโปะแปะปะมาอะไรอะเกมเหรอ เฮ้ยอะไรอะเครื่องบินบังคับ
ไอ้นี่ไง
อะไรอะ
ตอนนี้คือเนทเขาขาย
มีหน้าเนทด้วยอะ
ใช่ใช่ใช่ตอนนี้เนทเขาขาย drone
drone เหรอ
ใช่ใช่เอาอันนี้ออกไปก่อน
เนทให้ drone พี่เฟิร์นเหรอ อุปป้าแม่เจ้า
เฮ้ยสุดยอดเลย
มีตา
surprise มาก
มีหน้าเนทด้วยอะ
อือหือ
โอ้ตายแล้วโอ้ตาย
เฮ้ยกล่องทำดีมาก
สวยแบบว่า
คือเคยเห็นในคลิปเนทแต่ว่ายังไม่เคยจับแบบว่าผลิตภัณฑ์จริงๆเนทขายครับ
อันนี้คือเนทเขาขายเหรอ ไปซื้อได้ที่แฟนเพจเขาอะนะ
ใช่แล้วก็อันนี้
โอ้ตายช่วยน้
ไม่แพงเลยนะไม่แพงเลยนะ
องขายของกันอุตส่าห์ให้ของขวัญพี่เฟิร์นนะจ๊ะ
<laughs> ขอบคุณ ครับ
Thank you very much นะจ๊ะเนทเนาะถ้าอย่างนั้นเนทให้พี่เฟิร์นพี่เฟิร์นช่วยขายของ
อ่าใช่
ไปซื้อเขาขายอยู่ใช่ไหม
ใช่
ที่แฟนเพจ My Mate Nate นะคะไปดูได้เลย
อันนี้คือขายตัวละ 1,990 เองนะ
นี่ไปรู้ราคาเขาด้วยเหรอ
แน่นอน
อุยตายแล้ว
เอาแกะออกมา
นี่แกะยังไงอะ เอาละนะพี่อิง เดี๋ยวเราเปิดสิ ว้าย มีไฟด้วยครับ
โอ้มีแสงด้วยเหรอ โอ้มีแสงด้วย
นี่ใส่ถ่านเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
เล่นยังไงอะ เฮ้ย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 
เอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยว มันขึ้นไปกองอยู่ข้างบน
โอ้ no no no
เอาลองขึ้นเบาๆหน่อย
ทำไมมัน นั่นที่พวกนี้คืออะไร
เดี๋ยวนะครับพี่เฟิร์นจะพังก่อนนะครับ
เนทบอกว่าทน
เดี๋ยว
ขอเล่นกับพื้นได้ไหม
เดี๋ยวได้
คือเล่นยังไงทำเล่นไม่เป็นอ่ะ โอเค นี้กดโอเค อ๋ออันนี้มัน
เอากดขึ้นไป
อ๋อเป็นความแรงเหรอ โอ้
โอ้ย
โอ้ย
เออพี่เฟิร์นแป๊บหนึ่งฮะ อย่าเพิ่งนะฮะอย่าตัดนิ้วพี่อิง
ไม่เนทบอกว่ามัน safe
ลองค่อยๆเหินขึ้นดิ เอออย่างนั้นน่ะ นั่นแหละพี่เฟิร์นค่อยๆมาเอ้ยพี่เฟิร์นทำเป็นว่ะ ย้อนกลับไปหาตัวเองดิ เอาพอก่อน
โอ้
หยิบออกมาก่อนอย่าเพิ่ง
พี่อิงลองบังคับบ้างครับ
เข้าใจแล้วครับ
ว่า
มันต้องเลี้ยง balance ไอตัว เลี้ยงให้มันสมดุล
แล้ว drone จริงๆเขาเป็นอย่างนี้ปะ
เป็นอย่างนี้แหละ
หุยก็ยากเนาะเนทเก่งเนาะแบบว่าในการแบบถ่าย drone อะ ว้าว
เดี๋ยวใจเย็น
ไปไงอะครับ
คือเนทเขาบอกว่าไอ้ตัวนี้มันทนมาก
เพราะฉะนั้นเรากระทืบไหมอะกระทืบ
ลองดู
อ่ะเนทพี่จะกระทืบ เอาแล้วกระทืบกระทืบ เย้ เฮ้ยสนุกอะ เย้
สนุกสนุกสนุกเลย
สนุกสนุก
สนุกเลย เฮ้ย
แจ๋วแจ๋วมาก
คือของมีจำนวนจำกัดนะ
จริงเหรอ
ใช่
อย่ามาใกล้พี่เฟิร์น นี่ถ้าฝนหยุดตกเราจะไปเล่นข้างนอกนะ
ใช่พอดี คือพี่เฟิร์นมาที่โรงแรมนี้เราก็ปรากฏว่า
ฝนตกครับ
ฝนตกหนักมากเลยพี่เฟิร์นพอจะควบคุมเป็นไหม
หมายถึง drone หรือกล้องครับ
drone ครับ
มันคือยังขึ้นขึ้นลงลงเขาพี่เฟิร์นก็งงๆพี่แบบพี่อิมเนี่ยแหละครับ เราไม่ใช่มืออาชีพแต่เชื่อว่าน้องๆหลายๆคนซื้อไปอ่ะแป๊บเดียวก็เล่นเป็นเราไม่ใช่มืออาชีพเหมือนเนทเขานะ ข้างบนเขาจะด่าเราไหมปึ้งปังปึ้งปังปึ้งปังอ่ะ โอ้ย นี่
อ่ะประมาณนี้
ประมาณนี้
แล้วเดี๋ยวเราลองไปดูที่ทะเลกันครับว่าได้หรือไม่นะฮะคือหมายถึงว่าเล่นได้ไหม แต่คือที่ทะเลนี่เสียวมากเลยนะเพราะว่าเรา
ตกทะเลอ่ะ
กลัวตกน้ำเนี่ย
มันเนาะ
<laughs> มันเหมือนจะดึงตัวพิง
คงบินไม่ได้หรอกเพราะน้ำหนักมันเลยเยอะ
<laughs> ตัด
ฝนตกหนักมากพี่อิง
ทำไงดีเนี่ย สงสัยจะไม่ได้ไปนี่แล้วมั้งเนี่ย นี่กะว่าจะเอา drone เนสไปเล่นสักหน่อยเนี่ย
แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นในห้องเดี๋ยวถ้ายังไงคงกลับไปเล่นที่บ้านอ่ะ เนาะ
เนี่ยออกจากรถไม่ได้เลยเนี่ยกะว่าจะ ไปหาอะไรกินแล้วไป โอ้ตกหนักมากเลย
ใช่แต่ต้องไงต้องขอบคุณของขวัญวันเกิดจากฝรั่งนะคะ
ขอบคุณเนทมากเลยน่ารักมากเลย
กับลูกหมีด้วยเนาะ
เนทกับลูกหมีอุตส่าห์ให้ของขวัญพี่เฟิร์น
ใช่ของขวัญพี่เฟิร์นชิ้นแรกขอบคุณมากเดี๋ยวจะไปหัดบินให้เก่งๆ
นี่อีกเรื่องหนึ่งขอบคุณน้องๆทุกคนด้วยนะพี่เฟิร์นได้ของขวัญล้ำค่าแล้วครบล้าน subscribe
ขอบคุณจริงๆค่ะ
พอดีเลย
ของขวัญวันเกิดที่ล้ำค่ามาก
โอเคนะ ถ้างั้นเดี๋ยวพวกเราไปกันก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าฮะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
น่ากลัวมาก
น่ากลัวใช่ไหม
มากมาก เป็นความรู้สึกตอนนี้คืออะไรปะ ไม่อยากเดินข้างหลังแล้วก็ไม่อยากเป็นคนแรกอ่ะ
คือน่าจะเป็นคนสอดไส้ตรงกลางมั้งเถอะ
นี่ประตูเขาปิด
ใช่ครับเปิดได้ครับเปิดได้ ต้องบอกที่นี่ก่อนนะครับผมว่าที่นี่มีประวัติ พอสมควรครับ คือ ประวัติของที่นี่นะครับก็คือเป็น โรงงานร้างนะครับแล้วก็มีอุบัติเหตุทะเลาะกันนะครับผม ของคนงาน